สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับมาชม Honda CRV นะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับไม่เคยชนเลยปี 2011 นะครับรถสวยสมบูรณ์ดูแลศูนย์ตรงมากๆนะครับคันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับภายในก็สวยภายนอกก็งามนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีขาวมุกสวยๆสภาพงามๆนะครับไม่เคยชนเลยครับไม่เคยชนแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ Honda CRV 2.0e ตัวท็อปปี 2011 ขับ 4 นะครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ดูแลศูนย์ดีมากๆนะครับ book service อยู่ครบ ยางดอกเต็ม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดัง ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ 2.0 ออโต้เบนซินนะครับ คันนี้รถอยู่ที่มีนบุรีครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ เครดิตดีออกรถ0บาทครับ 229,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี รถโดยรวมได้สภาพสวยมากๆ ภายในงามมากๆนะครับ ภายในเจ้าของดูแลดีสุดๆเลยครับ คันนี้กรอบเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ รถสวยสภาพงาม ใครกำลังหารถครอบครัวชอบ Honda ชอบ CRV นะครับ คันนี้ Honda CRV Gen ที่ 3 นะครับ ปี 2011 รถดูแลมาดีครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานอยู่ใกล้กรุงเทพมาชมเช็คทดลองขับนะครับ อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ เราคัดรถสวยนะครับ รับรองว่าส่งถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ ภายในภายนอกงามนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊ส ประวัติดี book service อยู่ครบ เช็คศูนย์ตรงตลอดนะครับ ไมล์แท้ 241,000 กิโลเมตรนะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้อีกยาว รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายนอกภายในงามครับเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานหารถครอบครัวนะครับ Honda CRV ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ดูแลสบายครับ ใช้ง่ายๆ โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่สวยสมบูรณ์สุดๆ คันหนึ่งเลยนะครับสำหรับคันนี้สภาพสวยมือเดียวป้ายแดง 1 ใน 100 นะครับ สภาพแบบนี้ก็จัดไปเลยครับ ใครชอบถูกใจนะครับ พิจารณาโทรสอบถามมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รถสวยสภาพงามสุดๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ราคาประมาณนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาตัดสินใจได้เลยครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์ Honda CRV นะครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ